ข่าวแรกวันนี้เราเริ่มกันที่พี่แหม่มคัทลียานะคะ ที่ได้นำอัฐิของคุณแม่ยุรภรณ์ไปฝังไว้ที่ปากช่องเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับยอมรับนะคะว่าก็ยังมีร้องไห้อยู่บ้าง เพราะว่าคุณแม่ได้จากไปอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัว พร้อมกับขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ได้ส่งเข้ามาให้ด้วยค่ะ โดยนักแสดงรุ่นใหญ่แหม่ม คัทลียาเปิดใจยอมรับว่ายังร้องไห้อยู่กับเหตุการณ์การสูญเสียคุณแม่ เนื่องจากคุณแม่ได้จากไปอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัว และคุณแม่ไม่ได้ป่วยอะไรเลย แต่เชื่อว่าท่านไปสบายแล้ว ช่วงแรกๆที่เกิดเรื่องแหม่มกับพี่วิลลี่ก็ต่างคนต่างร้องไห้ แต่เราสองคนต้องทำงาน ตอนนี้ก็ได้นำอัฐิคุณแม่ที่นำกลับมาไปฝังแล้ว ที่ไม่ได้เชิญใครเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
หันหน้ามองหน้าพี่วิลลี่อ่ะก็ก็พยายามจะ entertain กันไปเนาะให้มันแบบอ่ะเราต้องคิดซะว่าแม่ไปสบาย คุณแม่มีความสุขแม่มีบุญมาก เราช็อกไงเพราะว่ากระทันหัน แต่ว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป